อ่ะแป๊บนึงแป๊บนึง
เป็น harborland ที่พระรามเก้าเปิดใหม่ค่ะ
ว้าว
มีหลายของเล่นเลยนะ
หรอ
ใช่ มันมีสไลเดอร์แบบเกลียวๆเหมือนชื่อโรงเรียนหนูด้วยค่ะ
โอเคเดี๋ยวไปเจอกันข้างในนะคะ
ไปเลย
ไปเลยเธอไปสิ
ไป
ไปสิ ไปเลย
สีชมพู น้องอาซีมาด้วย โอเค ยาย
เธอระวังนะอันนี้เป็นระเบิด โอ้ เธอฉันไปไม่ได้ฉันติดอ่ะ โอ้
มานี่
โอ้ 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 โอเค โอเคโอ้ย เธอ มาเลย เป็นไงบ้าง
สนุก
น้องอาชีล่ะ
แม่มันสนุกมาก
ชีสนุกไหม ชีสนุกไหม ไหนอ่ะ
เร็วๆอาชีเร็วๆพี่ไอเร็วๆ อุ้ย ทำไมบอลหายไปอ่ะ ทำไมบอลหายไปอ่ะ อุ้ย โอ้โห เร็วๆช่วยกันช่วยกัน เร็วๆเร็วๆช่วยกันช่วยกัน ใกล้เต็มยัง โอ้โห นี่ใกล้เต็มยังใกล้เต็มยัง ใกล้ยังเร็วๆช่วยกันช่วยกันช่วยกันหลายๆคน โอ้โห อาชีเร็ว อาชีเร็ว เอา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 อาชีสู้สู้อาชีสู้สู้อาชีเชียร์พี่อาใหญ่เลย ใกล้เต็มยัง ใกล้ยังใกล้ยังเอาเร็วๆไปนั่งรอเร็วไปนั่งรอเร็ว ตู้ จริงเหรอ อาทิตู้จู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 
อาชีโดนแน่อาชีโดนกบแน่อุ้ยบอลเต็มอาชีเลย บอลเต็มอาชีเลย เออ
น้องอึดอัดแล้วนี่
ทำไงดี <laughs> เธออย่าเลียสิ โอ้ จีมาเร็วจีมาเร็ว โอ้โห โอ้โห ระวังหัวนะโอ้โหเก่งมาก ระวังหัวนะเร็วเร็วเร็ว โอ้โห มันยากเหรอ สู้ๆนะชีเร็วเร็ว ชีจะทำได้ไหมโอ้โห โอ้โหเร็วเร็ว
นี่ไงไป
ชีมาเร็วชี ชีเร็วเร็วชี
อุ้มมาเลยนี้ลอกน้องสิ
ชีเร็วเร็ว ชี เร็วเร็วก้มหัวหน่อยก้มหัวหน่อยโอ้โอ้ โอ้ โอ้ ภารกิจสำเร็จเย้ อันนี้จะเป็นละครละครอะไรนะละครมือละครศาสตร์อ่ามาเริ่มกันค่ะ
อันนี้
อันนี้ช้างกับอะไรคะเนี่ย
นี่ช้างกับ
ตัวอะไรคะเนี่ย กระรอกเหรอ กระรอกอ่าค่ะเล่าเรื่องค่ะ
ระหว่าง ตัวนี้กับตัว
อ่าระหว่างคนนี้กับคนนี้
แล้วไปที่
อ้าวมันต้องเห็นแค่สัตว์ไม่ใช่เหรอทำไมเห็นหน้าเห็นหน้าคนเล่าด้วยอ่ะ <laughs> ไม่ได้แล้วค่ะ <laughs> ไม่ได้นะคะคนเล่า <laughs> เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ อ่ะแป๊บนึงแป๊บนึง <laughs> เอาใหม่เอาใหม่ แป๊บนึงนะหนึ่งพร้อมไหม หนึ่งสองสาม นี่น้องต้องกดลงไปให้สุดนี่ อ่ะยิงเลย นี่กดลงไปให้สุดแบบนี้ อ่ะแล้วก็ยิง ยิงเลย โอ้โห เอาอีกแล้ว เอาให้โดนในนั้นเลย โดนไหมโอ้โหข้ามฝั่งไปเลยอ่ะ โอ้โห กดลงไปอีกกดลงไปอีก โอ้โห เป็นไงบ้างเธอ แรงไหม แรงไหม เอาอีกไหม เอาอีกไหมคะ ไปค่ะ อันนี้ก็จะเป็นนักดนตรีนะคะ อ้าว one two three ถึงถึงจึงอ้าวถึงจึงเท้าด้วยเออเออโอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โห เออ อ่ะ อ่าแล้วข้างในมีอะไรข้างในอ่ะ โอ้ เออ เจอ ดึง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 เออดึงตั้งอ่ะตั้งตั้งอ่ะโอ้โห ท่ามันได้ว่ะ เฮ้อ โอ้ เออท่าได้นะ เออ เออเออเออเพลงอะไรเนี่ย เออ เพลงอะไร ฮะ อ๋อเหรอเออ เออ โอ้โห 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 เออเออเออ เออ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  เออเออ เออ พอยัง โอเค เออ อันนี้จะเป็นการชูตบาส ไปโอ้โห โอ้โห อันนี้จะเป็นโดนัทยักษ์ โอ้โหโอ้ยเธอ เธอระวังนะ อันนี้ก็สนุกนะ เป็นโดนัทยักษ์อ่ะ เอ้ยโอ้หนึ่งสองสามโอ้โห <laughs> ล้มไปแล้วนะครับ one two three ไป โอเค โอ้โห ป๊บ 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 โอ้โห ไวมาก สนุกไหมคะวันนี้
สนุกค่ะ แล้วก็นะคะก็ทุกคนน่ะอย่าลืมมาเยอะๆนะคะ
harborland
บ๊ายบาย
<laughs> อาชีสนุกไหมครับ โอเค อาชีก็บ๊ายบาย